ส่องลุคฉ่ำๆเกลินธัญรดีในงานสยามรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า สวยออร่าพุ่ง ยังคงความขาวสวยออร่าพุ่งในทุกๆงานที่ปรากฏโฉมสำหรับสาวหน้าหวานเกลินธัญรดี ที่ล่าสุดค่ะได้รับเกียรติถูกเชิญไปเดินพรมแดงและเชิญรางวัลในงานสยามรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ที่ฟีนิกซ์ประตูน้ำเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา งานนี้คลาคล่ำไปด้วยเหล่าศิลปินดารานักแสดงและผู้คนในแวดวงบันเทิงมาร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยดาราสาวเกลินธัญรดีก็เป็นหนึ่งของคนบันเทิงที่มาร่วมงานกับเขาด้วย และเมื่อสาวเกลินปรากฏโฉมบนพรมแดง ความสวยความขาวออร่าขาวจั๊วะฉ่ำโบ๊ะพุ่งมาแต่ไกล ด้วยแสงแฟลชและเสียงชัตเตอร์จากเหล่าบรรดาช่างภาพและสื่อมวลชนในงาน นอกจากความสวยความขาวที่ปรากฏในงานแล้ว สาวเกลินยังมาอัปเดตเรื่องราวในชีวิตให้ฟังอีกด้วยค่ะ
ตัวก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกลินธันลดีนะคะ
แน่นอนว่าวันนี้มาร่วมงานรับรางวัลกับสยามรัฐอวอร์ด วันนี้ยังรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ เหมือนไทยอ่าสยามรัฐให้โอกาสได้มาเดินพรมแดงด้วยค่ะ แล้วก็ให้โอกาสได้เกลินเนี่ยได้เชิญถ้วยรางวัลด้วยเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ตอนที่ขึ้นไปเชิญรางวัลเมื่อสักครู่นี้รู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นเหมือนตัวเองได้รับรางวัลเลย
ค่ะ เห็นบอกว่าล่าสุดเตรียมมีซีรีส์ยูริเรื่องแรกเป็นนางเอกด้วย
ใช่ค่ะ ซีรีส์ซีรีส์ยูริเรื่องเหมียวเหมียวเหงา Love My Cat นะคะ ก็ได้เป็นนางเอกเรื่องแรกค่ะ
จริงๆเราเคยดูซีรีส์เกี่ยวกับยูริอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็มีมีบ้างค่ะ
ส่วนตัวมีความอินกับความเป็นยูริมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม อินไหมเหรอก็ก็ได้นะคะเรียกว่าได้
แต่ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าบทบทของเราจะอยู่ใน character อะไรยังไงใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะตอนที่พี่ชายแฮกติดต่อมาว่าเราจะได้เป็นนางเอกยูริเรื่องแรกด้วย
ใช่อะเรื่องสองเรื่องสองค่ะพี่ชายแฮกติดต่อมาจะให้ไปเล่นเป็นนางเอกซีรีส์ยูริค่ะ
อ่าเรื่องสองใช่ไหมคะ ค่ะแต่ตอนนี้เรารู้ยังว่าคะว่าเราจะต้องเล่นคู่กับใคร
ยังค่ะก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นใคร
ก็ต้องเดี๋ยวรอ fitting อาจจะได้แบบมาสัมภาษณ์กันอีกรอบเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าจริงๆพอเราได้รับซีรีส์ยูริเนี่ยเกิดจากการที่เราแบบมูเตลูบ่อยๆด้วยจริงไหมคะ
ใช่ค่ะก็ช่วงนี้ก็สายมูค่ะเข้าวัดทำบุญแล้วก็อัญเชิญองค์พระพิฆเนศเข้าห้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราชื่นชอบสายมูอะคะ
ก็น่าจะเป็นความเชื่อมั้งคะเหมือนเราแบบขอท่านแล้วเราได้ได้สิ่งนั้น
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเราก็เลยเชื่อแบบเชื่อหมดใจเลยเลย
มูแล้วเป็นไงบ้างพอได้มูแล้ว
ก็สำเร็จค่ะแบบอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็คือเกลินก็ขอองค์พระพิฆเนศใช่ไหมว่าขอให้เกลินเนี่ยสำเร็จเรื่องการเงินแบบว่า แบบมีรายได้หลัก
ได้แบบฟลุกๆเลย
หลักชายฟุกๆเข้ามาหลักแสนขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็ได้จริงเกลินก็บอกเกลินก็บอกองค์พระพระพิฆเนศว่าจะเอาหนูเก้าสิบเก้าตัวเนี่ยถวายที่ห้องแล้วก็ถวายที่เอ่อห้วยขวางก็ไปถวายมาอย่างเมื่อคืนเนี่ยค่ะก่อนมาก็ไปถวายมาเรียบร้อย
ค่ะ ก็คือแก้บนแล้ว
แก้บนเรียบร้อยแล้ว
แต่จริงๆนอกจากมูก็แบบปล่อยปลาอะไรด้วยเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ปล่อยปลาปล่อยคือปล่อยสัตว์ทั้งหมดเลยปล่อยโคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมีทริกในการขอพรไหมคะให้สำเร็จ
ทริคเหรอคะก็
พูดยังไงให้แบบให้เราได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วค่ะก็ของเกลินก็ก็แบบบอกว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรเกิดวันเดือนปีอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอแบบเจาะจงไปเลยว่าเราต้องการอะไร
ค่ะ
แบบนั้นไปเลยค่ะแล้วเราก็จะได้สิ่งสิ่งนั้นเลย
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากผลงานเรื่องล่าสุดหน่อย
ก็ซีรีส์ยูริเหมียวเหมียวเหงา Love My Cat เร็วๆนี้แล้วนะคะใกล้เปิดกล้องแล้วค่ะยังไงก็ฝากติดตามนะคะฝากติดตามที่ ไอ จี ธันละดีนะคะ T H A N R A แล้วก็ E สี่ตัวค่ะ